สวัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะ กับเอื้อย Tutaphafan มาค่ะ อากาศดีเอื้อยได้พามานั่งตากแดดเด้อจ้า มาเด้อ โอ้ย ลมพัดเย็นๆ นะคะ มีแฮง มีแฮงเด้อจ้าเด้อ แต่ว่าต้องจับขากล้องไว้ซะก่อนค่ะ เพราะว่าย้านขากล้องมันล้ม อ่ะ ลมมาแฮงมานี่ มาค่ะ ปล่อยจิตใจให้สบายๆ เนาะจ้ะเนาะ ปล่อยอันนั้นออกไปกับพี่ลม พี่แสงแดดอุ่นๆ นะจ๊ะเด้อ มาเด้อ คลิปนี้ก็พามานั่งตากแดดเนาะจ้ะเนาะ ฟังเสียงบรรยากาศรอบข้างรอบตัวค่ะ เงียบๆ ก็เฮออีกบรรยากาศหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ อ่ะ วันนี้เอื้อยก็น่ะเซาก่อนนะคะ เพราะว่าอันนั่งเหิงไปก็ เอื้อยก็สินั่งต่อดอกค่ะ แต่ว่าอันคันเอาพ่อแม่พี่น้องอันพี่ๆ น้องๆ ยูทูบอันที่น่ารักมานั่งอยู่พั่น อันนั้นเนาะค่ะเนาะ เสียเวลาเนาะ ลางเทื่ออยากไปเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี้ อันนี้ก็พอหอมปากหอมคอเนาะค่ะเนาะ ก็เอื้อย Tutaphafan ก็มีสิบอกว่าขอบคุณหลายๆ นะคะเด้อ ที่มานั่งตากแดดนำเอื้อยแม่นบ่ ก็ม่วนๆ อีกบรรยากาศหนึ่งค่ะ ก็ได้ผ่อนคลายแม่นบ่คะ เอา นิดๆ หน่อยๆ ก็พอมีความสุข ก็วันนี้ก็แตกกันบ่คะ <laughs> แตกกันนี่ก็คือไปทำอย่างอื่นเนาะค่ะเนาะ กิจวัตรประจำวันของแต่ละคนเนาะค่ะเนาะ แล้วเอื้อยก็สิบอกว่าพ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีค่ะ